ครับ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
อ่า มันขึ้นนั่ง
<coughs> เชิญครับอันนี้คุณเป็นใครครับเนี่ยเป็นตัวช่วยใช่ไหมฮะ
ฮะ ผมเป็นเป็นเลขาเขาคอยช่วย
ครับผมจะช่วยครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าเขาไปเรียนต่างประเทศนานแล้วครับก็เลยพูดไทยอาจจะฟังไม่ชัดก็อาจจะเป็นที่ลำบากครับ
ครับ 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 พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับตกลงยืนนะฮะไม่นั่งนะครับ
ครับผม
ได้ครับ
ครับผมชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อ สายัณห์ครับ
สายัณนามสกุลครับ
ม่วงเจริญครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถามเขาครับถามเขา
โอ้ยถามเขามานานครับ
สายัณนามสกุล
มุเลิน
อ๋อเซรามูลครับ
ม่วงเจริญเมื่อกี้ สายัณม่วงเจริญนะครับ เอ่อเกิดปีอะไรครับ
ได้ตายครับ
ไม่ตายครับ
ปีกระต่ายกระต่ายนี่ปีเถาะใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อแล้วปีฉลูล่ะครับ
งัว
ปีฉลูงัวถูกต้องนะครับครับแล้วปีขานล่ะครับ
ครับ
หมาครับ
ก็
ไม่เป็นงั้นนะฮะ
ตอนเด็กๆครับเขาสอนเอาหมาทาสีแล้วเอาไม้ตีให้เป็นลายเป็นแนวบอกเขาเสือครับ
อ๋อก็เป็นปีปีขานนะครับเอ่อที่บ้านอยู่กันกี่คนครับ
สี่
ครับ
สี่คนนะฮะมีผู้ชายกี่คนครับ
สอง
สองคนแล้วมีผู้หญิงกี่คนฮะ
สาม
อ๋อ
เกินมาคนนะฮะ
คือว่าวันตรุษจีนเพื่อนแม่เขามาเล่นไพ่ครับ
ครับผมมีแม่กี่คนครับ
สี่
สี่คนนะฮะ แล้วพ่อล่ะครับ
ตายแล้ว
พ่อตาย <laughs> ทำไมพ่อตายล่ะครับ
ตายยูยู
แม่สี่คนพ่อคุณรอดเหรอครับ
ครับผม แล้วคุณสายัณชอบทานอะไรเป็นอาหารครับ
ขี้ครับ
ครับ